โรคหอบหืดในเด็กก็คือเป็นโรคภูมิแพ้โรคหนึ่งนะครับที่มีความไวของหลอดลมโดนสิ่งกระตุ้นหรือได้รับสิ่งกระตุ้นต่างๆเนี่ยก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีการหลอดลมตีบแล้วก็มีเรื่องในเรื่องของอาการหอบเหนื่อยในช่วงตั้งแต่ประมาณสิบปีที่ผ่านมานะครับพบว่าอุบัติการณ์การเกิดโรคหอบหืดเนี่ยในเด็กไม่ว่าจะเป็นเด็กก่อนวัยเรียนหรือเด็กวัยเรียนก็ตามเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงประมาณเท่าตัวหนึ่งครับสาเหตุโรคหอบหืดในเด็กนะครับมันมีปัจจัยหลายๆอย่างเป็นตัวกระตุ้นเช่นประวัติครอบครัวอันที่สองคือปัจจัยที่เกิดจากการติดเชื้อเช่นการติดเชื้อไวรัสต่างๆเรื่องของไรฝุ่นแมลงสาบแล้วก็เรื่องของสัตว์เลี้ยงก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้คนไข้เนี่ยเป็นโรคหอบหืดได้ครับคุณพ่อคุณแม่อาจจะสังเกตอาการของน้องๆหรือว่าลูกๆของเราเนี่ยมีการใช้แรงในการหายใจเยอะอกบุ๋มแล้วก็ซี่โครงบานปีกจมูกบานได้ครับกลุ่มเสี่ยงก็จะพบได้ในกลุ่มที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นโรคหอบหืดหรือว่าเป็นเรื่องของโรคภูมิแพ้นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติคุณแม่ระหว่างตั้งครรภ์นะครับได้รับควันบุหรี่หรือว่าสูบบุหรี่เองเนี่ยลูกที่เกิดออกมาเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงต่อการที่จะเป็นโรคหอบหืดได้ สำหรับการป้องกันโรคหอบหืดนะครับหญิงตั้งครรภ์นะครับควรจะหลีกเลี่ยงการสัมผัสจากควันบุหรี่นอกจากนี้การได้รับนมแม่อย่างเดียวเนี่ย สี่ถึงหก เดือนเนี่ยก็ช่วยป้องกันการเกิดโรคภูมิแพ้ได้ด้วยการวินิจฉัยเกิดจากการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายเป็นหลักจากการตรวจร่างกายของแพทย์เนี่ยฟังปอดได้ยินเสียงปอดดังวีดหรือว่าหรือการส่งตรวจพิเศษเช่นการตรวจทดสอบด้านภูมิแพ้ก็จะเป็นตัวบอกได้อย่างหนึ่งครับว่าคนไข้เนี่ยเป็นโรคหอบหืดไหม แนวทางการรักษาโรคหอบหืดของเด็กไทยเราเลยเนี่ยที่ดีที่สุดคือการหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นอันที่สองคือการใช้ยาครับสำหรับการดูแลก่อนและหลังการรักษาของผู้ป่วยโรคหอบหืดนะครับก็คือที่สำคัญที่สุดคือการหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นครับรวมถึงการใช้ยาอย่างสม่ำเสมอตามคำแนะนำของแพทย์ผู้ทำการรักษาก็จะเป็นตัวที่จะทำให้อาการของโรคหอบหืดเนี่ยสงบลงและสามารถหายไปได้นะครับ